เจริญพรพุทธศาสนิกชนสมาชิกกลุ่ม YouTube เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่าน วันนี้ขอนำคติธรรมเรื่อง การฝึกสมาธิแนวทางปฏิบัติสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต มาแสดงเพื่อเป็นการประดับสติปัญญาเพิ่มพูนบุญบารมีเป็นข้อคิดสกิดใจเพื่อให้ละการทำความชั่วมุ่งสู่การทำความดีด้วยกายวาจาใจ การฝึกสมาธิแนวทางปฏิบัติทาง สาย หลวงปู่มั่นภูริทัตโต การทำสมาธิ เบื้องต้นต้องชำระศีลให้บริสุทธิ์ ทำวัดสวดมนต์บูชาพระ เจริญพรหมวิหารสี่และสมาทานกรรมฐาน เดินสมาธิและเดินจงกรม การเดินสมาธิและเดินจงกรมเหมาะสำหรับคนที่มักมีความคิดฟุ้งซ่าน พระพุทธองค์กล่าวว่า ประโยชน์ของการเดินจงกรมมีดังนี้คือทำให้ร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บป่วยง่าย ทำให้ขาแข็งแรงเดินได้ทนและไกล เมื่อทำหลังอาหารทำให้อาหารย่อยง่าย สมาธิที่ได้จากการเดินจงกรมจะอยู่ได้นาน วิธีการเดิน สมาธิหรือเดินจงกรม เลือกสถานที่ยาวประมาณห้าเมตรถึงสิบเมตร แล้วแต่ความกว้างของสถานที่ และความรู้สึกพอดีบางทียาวนักก็ไม่ดีเหนื่อยบางครั้งสั้นไปก็ทำให้เวียนหัว หันหน้าไปทางเดินจงกรมแต่อย่ามองไกลเกินไป มองทอดสายตาดูไปข้างหน้าประมาณ สี่ก้าวเพื่อไม่ให้จิตใจวอกแวก แต่ไม่ใกล้ เกินไปจนรู้สึก ปวดต้นคอ มือซ้ายมาวางที่หน้าท้องและมือขวามาวางทับเพื่อป้องกันแขนแกว่งขณะเดิน และเพื่อให้ดูสวยงาม เมื่อได้ทำท่าที่พอดีแล้วก็ เดินก้าวขาขวาไป ก็นึกคำว่าพุทธและเมื่อก้าวขาซ้ายไปก็นึกคำว่าโธ เวลาเดินไม่หลับตาแต่ให้ลืมตาและกำหนดสัมผัส ของเท้าที่ก้าวเหยียบลงพื้นเดินว่าพุทโธไปเรื่อย พอถึงปลายทาง เดินก็หยุดนิดหนึ่ง แล้วก็หันกลับด้านขวามือ มาทางเดิม และเดินว่าพุทโธต่อไป อย่าเร็วเกินไปหรืออย่าช้าเกินไป กำหนดจิตของเราอยู่ที่ก้าวเดินและคำภาวนาไม่ให้จิตวอกแวก สิ่งที่สำคัญคือการกำหนดจิตให้ทันการเคลื่อนไหว ส่วนการเดินเป็นเพียงส่วนประกอบเท่านั้นเราควรทำอย่างน้อย สามสิบนาที และจะดี มากขึ้นถ้า ตามด้วยการนั่งสมาธิ เพราะการเดินจงกรมเป็นการเปลี่ยนอิริยาบถปล่อยอารมณ์ และเตรียมร่างกายให้พร้อมสู่การนั่งสมาธิ อิริยาบถนั่งสมาธินั่งขัดสมาธิ เอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้าย วางลงบนตักตั้งกายตรงไม่นั่งก้มหน้าไม่นั่งเงยหน้าไม่นั่งเอียงซ้ายไม่นั่งเอียงขวา ไม่โยกหน้าไม่โยกหลัง ไม่กดและข่มอวัยวะในร่างกาย วางกายให้สบายสบายตั้งจิตให้ตรงลงตรงหน้ากำหนดรู้ซึ่งจิตเฉพาะหน้าไม่ส่งจิตให้ฟุ้งซ่านไปในเบื้องบนเบื้องหน้าเบื้องหลัง อนาคตและอดีต พึงเป็นผู้มีสติกำหนดจิตรวมเข้าตั้งใจไว้ในจิตบริกรรมพุทโธจนกว่าจะเป็นเอกคตา ด้วยอานิสงส์ของการฟังธรรมในครั้งนี้สุดสู้สร้างลภติปัญญา ผู้ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญาขอให้ท่านพุทธศาสนิกชนตลอดทั้งสมาชิกกลุ่ม Facebook เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนา และกลุ่ม YouTube เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนา จงมีสุขภาพกายที่ดีสุขภาพจิตที่ดีหมดทุกโศกโรคภัยพยันตรายทั้งปวงมีอายุวรรณะสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติเป็นพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลด้วยลาภยศสุขสรรเสริญมีความเจริญก้าวหน้าในการงานหน้าที่มีความร่มเย็นแด่พระบวรพระพุทธศาสนาเป็นที่พึ่งของพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายปรารถนาสิ่งใดซึ่งเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จดังมโนปณิธานของท่านเถิดขอเจริญพร